คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าออกงานอีเวนต์แต่ละทีนะคะแฟนคลับแฟนด้อมอย่างเราๆเนี่ยก็ฟินกันหนักมากจริงๆสำหรับคู่นะคะสายยูริของเราอย่างคู่พี่หลิงหลิงควองค่ะแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสนะคะโดยนี่แหละคุณผู้ชมคะก็นะคะสองสาวของเราควงคู่กันออกงานอีเวนต์งานงานหนึ่งแล้วก็มีอีกหนึ่งช็อตนะคะอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนคลับนะคะถ่ายเอาไว้ได้ทันค่ะก็คือช็อตที่แฟนคลับนะคะแซวพี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสนี่เลยค่ะช็อตดังกล่าวที่เราขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้เลยคุณผู้ชมค่ะโดยพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสนะคะเราดูจากการแต่งกายเนี่ยน้องออมกรณ์นภัสนะคะใส่ชุดสีเขียวส่วนพี่หลิงหลิงควองนะคะก็ใส่ชุดสีขาวค่ะซึ่งนี่แหละชุดของพี่หลิงหลิงกับน้องออมนะคะคุณผู้ชมคะก็โดนแฟนคลับแซวซะงานบอกเลยนะคะว่าเกิดขึ้นแต่กับหลิงออมจริงๆค่ะโดยนะคะช็อตดังกล่าวนี้คือแฟนคลับนะคะก็ตะโกนเข้าไปขณะที่สองสาวของเรานะคะกำลังยืนถ่ายรูปอยู่โดยแฟนคลับนะคะก็ตะโกนไปบอกนะคะว่าขนมปังสังขยาสวยมากคุณผู้ชมคะนี้เลยนะคะคือสิ่งที่แฟนคลับตะโกนไปหาพี่หลิงหลิงกับน้องออมโดยนะคะทางด้านพี่หลิงเนี่ยเลยหันหน้ามายิ้มแล้วบอกนะคะนิสัยไม่ดีแหมเป็นการปกป้องคนน้องได้ดีเอามากๆเลยนะคะเนี่ยคนพี่อะคุณผู้ชมคะรู้เลยนะคะว่ารักคนน้องเอามากๆเลยนะคะเนี่ยพี่หลิงหลิงนะคะโดยช็อตนี้เองน้องออมกรณ์นภัสนะคะเมื่อเราเนี่ยสังเกตดีๆอะคุณผู้ชมคะน้องออมนะคะก็ยังตะลึงนะคะแล้วก็ยิ้มให้กับแฟนคลับนะคะเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เรียกได้ว่านะคะแฟนคลับกับเมนของตัวเองเนี่ยก็คือเข้าถึงกันเอามากๆนะคะมีการส่งการแซวกันได้น่ารักจริงๆโอ้โหดิฉันอยากจะไปยืนอยู่ตรงนั้นเอามากๆนะคะอยากจะเห็นโมเมนต์นี้อยากจะได้ยินที่พี่หลิงหลิงนะคะหันหน้ามาหาแล้วก็บอกว่านิสัยไม่ดีเอามากๆเลยแหละค่ะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้นะคะของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขนมปังสังขยาสวยมาก
แม้เรียกได้ว่าแฟนคลับนะคะก็คือกรี๊ดกันหนักมากนะคะเมื่อสักครู่คุณผู้ชมคะแม้ก็พี่หลิงหลิงหันมาพูดด้วยสักขนาดนี้เป็นใครเนี่ยก็ต้องเขินเป็นธรรมดาแหละนะคะคุณผู้ชมแล้วนะคะเรามาดูที่ทางด้านคอมเมนต์กันบ้างนะคะจากแฟนคลับบางคนเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะบอกว่าช่างสรรหาคำพูดจริงนะคะแฟนคลับเนี่ยรอบที่แล้วโรตีสายไหมรอบนี้ขนมปังสังขยานะคะแม่แม่คงหิวแหละสุดยอดมากครับขนมปังสังขยาเกิดแต่กับด้อมนี้นะคะ น่ารักทั้งแฟนคลับนะคะทั้งหลิงออม พี่หลิงจะรู้จักไหมนานนะคะ โอ้ยเอ็นดูนะคะชอบชอบค่ะ เรียกได้ว่านะคะแฟนๆเนี่ยก็โอ้โหคุณผู้ชมคะขยันเข้ามาคอมเมนต์นะคะแซวสองสาวของเราอย่างมากมายจริงๆค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่ดิฉันดูแล้วเนี่ยก็วนดูอย่างนั้นแหละคุณผู้ชมคะคลิปนะคะเพียงแค่ 16 วิเท่านั้นแต่วนดูไปแล้วเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วนกันไปเลยนะคะ ใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะ ก็รายงานตัวกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าดิฉันจะได้คิดว่าอะไม่ใช่แค่ดิฉันคนเดียวเท่านั้นค่ะ ก็นี่แหละคุณผู้ชมคะนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นสายยูรินะคะ ในวงการบันเทิงไทยบ้านเราที่แฟนๆนะคะ ติดตามเป็นจำนวนมาก อย่างคู่ของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสของเราอะค่ะ